ก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับความรัก ที่มอบให้ด้าตลอดการประกวด Miss Universe มันคือพลังที่ทำให้ตื่นขึ้นมาแล้วก็พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะเต็มที่กับทุกๆวัน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนด้าบอกทุกคนได้เลยว่าด้าเนี่ยทำเกิน 100%นะคะ
อืม
การประกวดครั้งนี้ถึงแม้ว่าเราจะ <coughs> ไม่ได้มง Miss Universe แต่ด้าทำเต็มที่ที่สุดแล้วและด้าเชื่อ ว่าด้าเนี่ยก็ ชนะใจหลายคน
อืมอืม
ไปนะคะก็อยากจะขอบคุณจริงๆ ขอบคุณคนไทยนะคะ ภูมิใจมากที่ ได้มีโอกาสเนี่ยขึ้นไปบนเวทีใส่สายสะพายไทยแลนด์ และด้าหวังว่าจะทำให้คนไทยทุกคนภูมิใจนะคะ หวังว่าทุกคนจะเห็นถึง แววตาของด้าทุกครั้งที่ประกวดเนี่ยมันคือความสุข
อืม
มันคือความภูมิใจ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย แล้วก็ได้
อืม
represent Thailand
อืม
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณจากใจจริงๆ ไม่อยากจะร้องไห้แต่แบบขอบคุณจริง ๆ นะคะ การประกวดครั้งนี้ถึงแม้ว่าเราจะ <coughs> ไม่ได้มง Miss Universe แต่ด้าทำเต็มที่ที่สุดแล้วและด้าเชื่อว่าด้าเนี่ยก็ ชนะใจหลายคน
อืม
ไปนะคะก็อยากจะขอบคุณจริงๆ
อืม
ขอบคุณคนไทยนะคะ ภูมิใจมากที่ ได้มีโอกาสเนี่ยขึ้นไปบนเวทีใส่สายสะพายไทยแลนด์ และด้าหวังว่าจะทำให้คนไทยทุกคนภูมิใจนะคะ หวังว่าทุกคนจะเห็นถึง แววตาของด้าทุกครั้งที่ประกวดเนี่ยมันคือ
อืม
ความสุข มันคือความภูมิใจ การประกวดครั้งนี้ถึงแม้ว่าเราจะ <coughs> ไม่ได้มง Miss Universe แต่ด้าทำเต็มที่ที่สุดแล้วและด้าเชื่อ ว่าด้าเนี่ยก็ ชนะใจหลายคน
อืม
ไปนะคะก็อยากจะขอบคุณจริงๆ
อืม
ขอบคุณคนไทยนะคะ ภูมิใจมากที่ ได้มีโอกาสเนี่ยขึ้นไปบนเวทีใส่สายสะพายไทยแลนด์ และด้าหวังว่าจะทำให้คนไทยทุกคนภูมิใจนะคะ หวังว่าทุกคนจะเห็นถึง แววตาของด้าทุกครั้งที่ประกวดเนี่ยมันคือความสุข
อืม
มันคือความภูมิใจ สวัสดีค่ะ อยู่กับอแมนด้าชลิสาออบดัม Miss Universe Thailand นะคะ ด้าอยากจะขอบคุณแฟนๆ ชาวไทยทุกคนนะคะ ที่คอยมอบความรัก แล้วกำลังใจให้ด้าตลอดสำหรับการประกวดในครั้งนี้ ยังไงก็ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านเราแล้วนะคะ เพราะว่ารักรออยู่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ